สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวย เก้าสิบ วันนี้มาชี้เป้า Isuzu TFR หน้าหนูตอนครึ่งนะครับ ตัวรถสภาพสวยมากสีเงาเงาฉ่ำๆกันเลย ห้องเครื่องเดิมเดิมสะอาดแห้งๆเครื่องความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลได้สบาย เครื่องน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ สภาพภายในสวยๆเบาะเดิม สภาพสวยมากไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะครับพวงมาลัยแต่งหัวเกียร์ซิ่ง รถจัดส่งมาสวยมากล้อแม็กสวยๆยางดอกเต็มๆกันเลย รถช่วงล่างดีคัสซีสวยตัวถังรถไม่มีผุเลยนะครับ สภาพสวยมาก พร้อมเอาไปใช้งานถ้าท่านใดสนใจนะครับรายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ